คนเกิดวันจันทร์ 3 ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูลักษณะแรกนะครับ ไพ่ขึ้นนิสัยนะเป็นฟุตบอลนะนิสัยก็เป็นคนแบบรักสนุกนะไม่ว่าอะไรก็ตามก็มีรอยยิ้มนะสนุกไปกับทุกๆเรื่องนะไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตเท่าไหร่นะคนรอบข้างคนรอบตัวก็เหมือน มีความสุขไปกับเขานะเขามีจิตใจที่ง่ายๆสบายๆใช้ชีวิตแบบไม่ได้คิดลบไม่ได้คิดอะไรกับใครมากนักเท่าไหร่นะครับมาดูซิว่าแล้วทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นเป็น นอนไม่หลับนะเขาเป็นคนจริงจังกับความรักนะแบบถึงแม้ว่าในเรื่องของแบบนิสัยเนี่ยจะเป็นคนแบบง่ายๆสบายๆแต่พอมาในบทใน part ของความรักเนี่ยจริงจังทุกเรื่องนะเอาใจใส่นะแล้วก็เป็นคนที่แบบอยากจะมีความรักอยากจะมีความสมหวังอยากจะมีความสำเร็จในความรักแต่ถ้ามีความรักปุ๊บเต็มที่นะพร้อมเปย์พร้อมให้ทุกอย่างเครียดกับความรักอยากให้ความรักดีในตามที่เขาจะต้องการนะครับมาดูซิในเรื่องของ ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นคน extrovert นะครับสามารถที่จะมีความสุขกับคนรอบข้างนะอยากจะเจอคนเยอะๆอยากจะมีความสุขกับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะครองใจคนคนนี้นะจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น4ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของการเข้าหาอย่างเดียวนะเพราะว่าเขาเป็นคนคาดหวังสูงในเรื่องของความรักอยากจะมีความรักอยากจะสำเร็จแต่ก็ยังมีความกลัวนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะครองใจเพียงแค่เข้าหาเพียงแค่เปิดใจอยากจะมีความรักอยากที่จะเอายังไงดีไม่ไปไปไม่ไปคือเข้าหาเลยนะเขาพร้อมที่จะเปิดใจกับคนที่เขารักอยู่แล้วนะคุณก็เต็มที่กับคนลักษณะที่1ได้เลยนะครับ มาดูสำหรับลักษณะที่2กันต่อนะครับจะเป็นอย่างไร นิสัยนะครับสำหรับลักษณะที่2เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น เก็บซ่อนความรู้สึกนะคือเขาเป็นคนที่ ไม่ค่อยอะไรใครมากนักนะคือเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคือไม่ว่าเจอใครก็ตามก็ยิ้มแย้มได้นะมีความสุขได้ใครอยู่รอบตัวรอบข้างก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ใครเนี่ยมา กำหนดเกณฑ์ชีวิตเขาจะเป็นคนที่จะต้อง เก่งในทุกๆด้านเขาจะต้องที่จะได้รับการยอมรับกับคนรอบข้างกับครอบครัวนะครับคือถามว่าจิตใจภายในคือเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งแต่เพียงว่าเขามีกำแพงนะที่จะไม่ค่อยยอมรับใครง่ายๆเพียงแค่ว่า ต้องรู้จักกันแค่เท่านี้ต้องรู้จักเพียงเท่านั้นคือเขาก็แบบโอเคคุยได้แต่ก็ถ้าหากเป็นแบบเพื่อนสนิทเลยเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับมาดูในเรื่องของทัศนคติซิเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเที่ยวนะในเรื่องของความรักเนี่ยคือเขาก็เป็นคนที่อยากหาความสบายใจมาเป็นอันดับแรกเลยนะทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งเรื่องของทัศนคติทั้งการเข้ากันได้นะเขาเป็นคนเลือกเยอะนะครับดังนั้นการเลือกเยอะเนี่ยมันก็เป็นในจุดที่เขาเน้นถึงความสบายใจหากใครที่ให้ความสบายใจกับลักษณะที่2ได้เนี่ยคือเขาก็พร้อมที่จะเทใจได้เลยเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าแล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน introvert นะครับก็ไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใครมากนักมีความสุขกับตัวเองมากกว่านะมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนต่างประเทศนะครับ แล้วถ้าหากคุณอยากจะครองใจคนคนนี้คุณรู้สึกดีกับคนนี้จังเลยจะทำยังไงจะครองใจคนคนนี้ได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็น1เหรียญนะครับคือเขาเป็นคนเข้าถึงยากเห็นไหมคือไพ่ขึ้นเป็นเขาวงกตเลยนะคือต้องพยายามที่จะทลายกำแพงจิตใจตัวเขาจากอะไรจากในเรื่องของการเข้าหาจากเรื่องของการเรียนรู้เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเยอะๆทำให้เขารู้สึกอุ่นใจทำให้เขารู้สึก สบายใจเมื่ออยู่กับคุณเมื่อคุณใส่ใจเขาเยอะๆเข้าหาเขาบ่อยๆเนี่ยยิ่งทำให้ลักษณะที่2เนี่ยเปิดใจกับคุณได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับมาดูลักษณะที่3กันต่อนะครับเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะที่3นิสัยนะครับดูซิเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นครูอาจารย์นะไม่ใช่ว่าจะได้ครูนะก็มีโอกาสเหมือนกันนะไม่แน่นะคือนิสัยของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบให้นะชอบช่วยเหลือนะครับ ชอบที่จะสอนด้วยนะชอบที่จะให้ความรู้นะให้ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มักจะแบบมีของไปให้มีน้ำใจกับคนรอบข้างนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรใหม่ๆมีอะไรอัปเดตเนี่ยก็พร้อมที่จะไปบอกข่าวสารดีๆนะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆผู้ประกาศข่าวก็ว่าได้เลยเหมือนกันนะแต่เป็นคนจิตใจดีมากๆนะครับมาดูเรื่องของทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นโอ้โฮไม่เป็นครูก็เป็นพระเนาะ <laughs> คือทัศนคติความรักนี่เขาเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรเยอะมากนักคืออยากได้ความสบายใจเน้นเป็นความสบายใจไม่ได้แค่จริงจังว่าความรักต้องรูปร่างหน้าตาแบบนี้ความรักจะต้องเป็น แบบคือเขาไม่ได้แบบว่ามากำหนดกฎเกณฑ์อะเพียงแค่ว่าเจอหน้ามีความสบายใจเขาก็พร้อม พัฒนาความรักได้เลยนะครับมาดูซิในเรื่องของ ตัวเขานะตัวลักษณะที่3เนี่ย เป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้น เขาเป็นคน extrovert นะครับคือเขาก็พร้อมที่จะไปเจอคนนั้นเจอคนนี้มีความสุขเป็นคนง่ายๆนะครับเป็นคนสบายๆไม่คิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับและเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณชอบคนคนนี้นะครับจะทำอย่างไรถึงจะครองใจลักษณะที่3ได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือไม้นะครับคือเขาเป็นคนที่แบบ คืออยากได้รับความรักอยู่แล้วอะแล้วก็เป็นคนง่ายๆสบายๆอยู่แล้วเพียงแค่ว่าคุณใส่ใจนะในการที่จะเข้าหาในการที่จะส่ง LINE ในการที่จะติดต่อในการที่จะพูดคุยพบเจอนะพยายามที่จะเหมือนอยู่ใน การดำเนินชีวิตของเขานะไม่ว่าจะ ไปหาอะไรทำร่วมกันนะการที่จะไปทานข้าวร่วมกันการส่ง LINE ไปบอกฝันดีทำใส่ใจความรู้สึกเล็กน้อยยิ่งทำให้เขารู้สึก มีความสุขจังเลยคนคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะทำให้คุณได้รับใจทั้งใจนะของคนลักษณะ3ได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสถานที่นะอาจจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรกนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น Influencer นะคือมีโอกาสเจอในช่องทางออนไลน์นะการทักแชทการพบเจอนะในทุกๆแอปพลิเคชันเลยนะก็มีโอกาสได้พบไปเจอช่องทางออนไลน์นะครับสายต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นอสังหานะริมทรัพย์นี่หมายถึงเรื่องของสถานที่ถิ่นที่อยู่นะเป็นใกล้บ้านก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าการที่คุณเจอคนข้างบ้านนะเจอคนใกล้หมู่บ้านนะ เราแวกนะเราแวกบ้านของคุณเป็นคาเฟ่ก็ได้เป็นสถานที่ที่คุณไปบ่อยๆก็ได้ก็มีโอกาสเจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับสถานที่ต่อมาไพ่ขึ้นไขตรงนะสถานที่ทำงานนะมีโอกาสได้ไปคุยงานดีลงานต่างๆในธุรกิจของคุณงานของคุณก็มีโอกาสได้พบเจอคนคนนี้หากคุณกำลังเรียนอยู่นะไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาเป็นระดับชั้นไหนก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอในสถานที่เรียนของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าสำหรับลักษณะที่ควรระวังนะครับเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นอันตรายโอ้น่ากลัวจังเลยนะดูซิทำไมอันตรายอย่างไรลักษณะนี้คือเขามาพร้อมกับความทุกข์นะเขาพร้อมมาพร้อมกับการ อยากได้รับคำปรึกษานะครับอยากได้รับ การช่วยเหลือจากตัวคุณนะครับแล้วไม่ดียังไงว่าไงต่อไพ่ขึ้นตัดขาดเขาไม่ได้จริงจังกับตัวคุณเลยแต่สิ่งที่อันตรายเนี่ยมันเป็นเรื่องของใจตัวคุณนะใจตัวคุณที่จะหลง <chuckles> หลงไหลไปกับเขานะหลงไหลใน รูปร่างหน้าตาโปรไฟล์ของเขานะมันก็มีโอกาสที่ทำให้คุณคิดเอาเองนะพร่ำเพ้อพรรณนาเอาเองก็ยิ่งทำให้ คิดมากก็ยิ่งทำให้ หลงเสน่ห์ตัวเขาทั้งที่เขามาแค่ขอคำปรึกษากับตัวคุณเอง เท่านั้นนะดูซิว่าแล้วจะทำอย่างไรนะแล้วไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้างกับลักษณะที่ควรระวังนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์ หนักเลยนะพระเสาร์นี่หมายถึงว่าเขามาพร้อมกับปัญหาเขามาพร้อมกับอยากได้พลังใจอยากได้รับกำลังใจกับตัวคุณเท่านั้นแล้วเขาก็ไปนะนั้นคุณก็คิดแค่นั้นก็พอช่วยเขาแก้ไขปัญหาเพื่อจะ จบแค่นั้นพออย่าไปคิดมากไปกว่านั้นยิ่งทำให้คุณผิดหวังยิ่งทำให้คุณเศร้าเสียใจไปเองโดยเช่นกันต้องระวังให้ดีสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ